สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็จะมาทำสอนทำสกุชชี่กันค่ะทุกคนหลายคนอาจจะทำได้เนาะแต่ว่าบางคนเขาจะทำแบบ ไม่สโลว์บ้างอะไรบ้างนะคะนี่ แบบนี้นะคะทุกคน แล้วเราก็ก่อนที่เราเนี่ยจะทำนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เราไปทำกันเลย ไปกันเลยค่ะ นี่นะคะก่อนอื่นนะคะเราก็จะมีเตรียมกรรไกร แล้วก็สี ต่อไปนะคะก็เป็นตัวนี้สกอตเทปนะคะถ้าคนไหนไม่มีสกอตเทปก็ ต้องใช้เป็นสกอตเทปอันเล็กนะคะถ้าเกิดว่ามันถ้าเกิดว่ามันต้องเป็นเอ่อเป็นสกอตเทปอันเล็กอะมันต้อง ทำอันเล็กหน่อยนะคะถ้าเป็นแบบนี้ก็ทำอันใหญ่นะคะ ก่อนอื่นนะคะก็จะมา เอากระดาษนะคะหรือว่าทุกคนจะเอากระดาษอะไรก็ได้นะคะจะเอากระดาษเออแบบพวก โอเคค่ะตอนนี้นะคะเราต้องหาอะไรให้มันเป็นแบบวงกลมนะคะนี่เราใช้เป็นแบบนี้นะคะถ้าเกิดว่าคนไหนไม่มีเนี่ยก็ใช้แก้วก็ได้นะคะ โอเคค่ะเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ อุ้ย พี่กระเด็นไม่เป็นไร นี่นะคะเราก็ ใช้ ดินสอก็ได้นะคะ เราเริ่มกัน แต่ว่าทุกคนจะวาดรูปเป็นอะไรก็ได้เนอะทุกคน แต่ว่าเราจะวาดรูปเป็นคิตตี้ค่ะเพราะว่าเออมันดูง่ายดีนะคะ นี่นะคะเราเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าส่วนข้างนี้เราไม่ต้องวาดนะคะนี่ตรงนี้เห็นไหมทุกคนเห็นไหม เนี่ยตรงนี้เห็นไหมตรงนี้ส่วนเราไม่ต้องวาดหน้าอะไรนะคะเพราะว่าเราจะทำแบบปกปิดแบบนี้นะคะแบบเนี้ยเหมือนเราเลยนะคะ โอเคเรามาเริ่มนี่นะคะเราใช้สีมาสเตอร์อาร์ตค่ะเป็นสีที่ระบายลื่นแล้วก็สีเข้มนะคะเราระบายแล้วโอ้โห ระบายได้ง่ายมากเลยนะคะต้องแนะนำนะคะซื้อ สีมาสเตอร์อาร์ตเลยนะคะมันเนี่ยระบายได้ง่ายมากเลยนะคะเวลาเราลงกระดาษหรือลงอะไรเนี่ยโอ้ลื่นแล้วก็ระบายได้ง่ายมากแล้วก็สีเข้มนะคะเนี่ยเราชอบมากเลยนะคะอย่าลืมซื้อกันนะคะที่สีมาสเตอร์อาร์ตนะคะเราซื้อที่เซเว่นหรือว่าร้านใกล้ๆบ้านได้เลยนะคะทุกสาขาเลย นะคะ นี่ เราก็จะเริ่มระบายกันเลยนะคะ ที่เราซื้อนะคะมี อ่า สิบสองสีเนาะ เราจะระบายเป็นสีเขียวก่อน เราจะระบายบนเป็นสีเขียวนะคะ ไปเลย นี่นะคะทุกคนเราระบายเสร็จแล้วเนาะ เราก็จะมาใช้สกอตเทปนะคะ ให้ติดเหมือนแบบมีเงาแบบนี้นะคะเห็นไหมมันจะมีเงาเงาเนาะ ถ้าเกิดว่าคนไหนไม่มีแบบสกอตเทปใหญ่ๆก็ใช้สกอตเทปอันเล็กก็ได้นะคะ อ่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราแปะนี้เนาะ ต่อไปเราก็จะมาตัดกันเลยนะคะ นี่เราได้แล้วนะคะ แล้วก็ตัดตรงนี้ด้วยนะคะ อย่าเพิ่งทิ้งนะคะ เราตัดตรงนี้ไปด้วยนะคะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นไหมนะคะ แต่ว่าอันนี้นะคะต้องขอให้ทุกคนเนี่ยทำ อ่า อันนี้นะคะ ตัวแอนนิ่มๆเองนะคะทุกคน ก็คือว่าตอนนี้ก็รู้สึกว่าตอนนี้ก็เราก็ไม่มีนี้ทำเนาะทุกคน
รู้สึก
ก็หาทุกคนนะคะใช้ เอ่อ สกอตเทปอะไรก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าคนไหนซื้อขนมมาแล้วได้ถุงพลาสติกก็ทำได้นะคะ นี่นะคะก็ ก็นิ่มเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เราเดี๋ยวเราค่อยทำนะทุกคน แต่อันนี้ก็ขอขอลาไปก่อนนะคะทุกคน แต่ว่าตรงอันนิ่มๆเนี่ยก็หาเองนะคะ ทำเองได้ด้วยนะคะ ง่ายๆเองนะคะ โอเคค่ะ ก็ถ้าคนไหนชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วกดกระดิ่งอีกรอบด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราน้อยเนาะ จะ เอ่อ เป็นกำลังใจให้เราด้วย เพราะตอนนี้คือไม่มีคนดูสักคนเลย ก็ขอให้ทุกคนนะคะ กดใจ แล้วก็กดแชร์ แล้วกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย